ไมปอบถึงไม่หากินเองวะ กลายเป็นคำถามไวรัลจากช่องวีล็อกวัยรุ่นที่ชอบเล่าเรื่องลี้ลับแบบขำๆ วันหนึ่ง แทน ฟ้า เบียร์และเมย์ตั้งใจจะหาคำตอบจริง ๆ พวกเขาตัดสินใจเดินทางไปยังบ้านร้างท้ายหมู่บ้านที่มีข่าวลือว่ามีปอบซ่อนอยู่ ภายในบ้านไม้เก่าทรุดโทรม พวกเขาพบหญิงชราผอมซีด นั่งเงียบอยู่ในความมืด ไม่หลอก ไม่ขยับ ไม่แม้แต่พูด จนเธอค่อยๆ เงยหน้าขึ้น แล้วพูดเสียงแผ่วว่า ฉันไม่ได้อยากหลอกใคร ฉันแค่หิว แต่ไม่มีใครให้ฉันเข้าใกล้เลย กลุ่มวัยรุ่นมองหน้ากันด้วยความสงสาร และเกิดไอเดียสุดแปลกขึ้นมาว่า ถ้าเธออยากใช้ชีวิตแบบปกติ งั้นเราช่วยเธอแปลงโฉมสิ พวกเขาพาปอบไปหาแม่หมอบิวตี้ หมอผีสายแฟชั่น ผู้ผสมศาสตร์มืดกับแฟชั่น และเวทมนต์ความงาม แม่หมอบิวตี้กล่าวว่า ความงามคือพลังของผี และเริ่มพิธีแปลงโฉมทันที แสงเวทมนต์ล้อมรอบตัวปอบ ผิวพรรณเปลี่ยน ผมกลับมาดำ ใบหน้ากลายเป็นสาววัย 25 ปี สวยสง่าไร้ที่ มีชื่อใหม่ว่าปิ่น หลังจากแปลงโฉม ปิ่นเริ่มใช้ชีวิตใหม่ เธอเดินในตลาดกลางคืน ไม่มีใครกลัวเธออีกแล้ว ทุกคนมองเธอด้วยความชื่นชม บางคนถึงกับตามไอจีหรือขอถ่ายรูป กลุ่มวัยรุ่นดีใจที่ช่วยให้เธอกลับมาใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดา แต่แล้วสิ่งแปลกประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้น คนในหมู่บ้านหลายคนเริ่มรู้สึกอ่อนล้าแบบหาสาเหตุไม่ได้ กล้องถ่ายรูปไม่สามารถจับภาพปิ่นได้เลย และบางคนฝันเห็นตัวเองกลายเป็นผีปอบ กลุ่มวัยรุ่นเริ่มสงสัยว่ามีบางอย่างผิดปกติ ฟ้าจึงแอบกลับไปบ้านแม่หมอบิวตี้อีกครั้ง และค้นพบห้องใต้ดินลับ ภายในมีโหลแก้วบรรจุร่างหญิงสาวหลายยุคหลายสมัย จารึกเวทมนต์บนผนังเขียนไว้ว่า ความงามคือพลังของผี ความกลัวคือพลังของหมอ ความจริงคือ แม่หมอบิวตี้สร้างผีสวยเพื่อดูดพลังชีวิตของมนุษย์ แล้วเก็บไว้เป็นพลังอมตะของตนเอง ปิ่นก็เป็นเพียงร่างทดลองหนึ่งเท่านั้น เมื่อความจริงถูกเปิดเผย ร่างของปิ่นเริ่มทรุดลง ผิวแตกร้าวกลับคืนเป็นหญิงชราผอมซีดอีกครั้ง กลุ่มวัยรุ่นรวมตัวกันทำพิธีเผาทำลายโหลเวทมนต์ในห้องใต้ดิน คาถาถูกลบเลือน พลังแห่งความหลอกลวงพังทลายลง แม่หมอบิวตี้ยืนอยู่กลางควัน พร้อมพูดอย่างเยือกเย็นว่า พวกเธออาจเผาของของฉันได้ แต่ไม่มีใครเผาความอยากสวยของมนุษย์ได้หรอก